บี่ยงขวา บางที่นี่ค่ะ ก็มีน้ำหยดลงมา หลีกน้ำก่อนหลีกหลีกหลีก สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่แวะเข้ามาทักทาย ที่แวะเข้ามาให้ให้กำลังใจค่ะ เนตรจาก Krua Thai Jai Swiss นะคะ บิ๊กบิ๊กวรันวรัตรัตดีค่ะ สวัสดีค่ะ จำลอง สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่แวะเข้ามาค่ะ หลีกน้ำอยู่ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ขอบคุณที่แวะเข้ามาทักทายและให้กำลังใจนะคะ และขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมค่ะ เดินในอุโมงค์ค่ะ เดินสลับ <laughs> เพราะว่าน้ำมันแฉะน้ำขังค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่แวะเข้ามานะคะ คุณบิ๊ก คุณจำลอง ขอบคุณค่ะที่แวะเข้ามา ขอบคุณทุกๆคนทุกๆคนนะคะที่แวะเข้ามา ขากรรไกรสลับกันแล้วหนาว อากาศเย็นมากเลยค่ะ ใส่เสื้อสามชั้นค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับหัวใจโอบกอด คุณสุพรขอบคุณมากค่ะ ได้ขออนุญาตใส่เสื้อให้ทุกคนนะคะ เข้ามาขออนุญาตเลย มากันสองคนกับน้องค่ะ น้องอยู่ข้างหน้า ทั้งทั้งอุโมงค์มีกันสองคนค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับหัวใจโอบกอดค่ะ เราจะเดินไปด้วยกันเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ถ้ายังอ่านไม่หมดก็ไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่าแสงไฟมันไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ค่ะ คุณรักชัยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาทักทาย ขอบคุณมาก เดินหลีกหลีกไอ้นั่นค่ะ หลีกน้ำแฉะ สลับกันไปสลับกันมาอยู่แถวนี้แหละ ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่แวะเข้ามาทักทายและอยู่เป็นเพื่อนค่ะ อุโมงค์ความยาวสามกิโลเมตรนะคะ จากอุโมงค์อีกฟากหนึ่งเราไปโผล่อีกฟากหนึ่งของภูเขาค่ะ อันนี้คือเจาะอุโมงค์ในภูเขาค่ะ ซึ่งภูเขาลูกนี้ความยาวสามกิโลเมตรค่ะ ที่เขาเจาะอุโมงค์ให้คนเดินค่ะ แต่เราถ้าเราไม่อยากเดินเข้าอุโมงค์ สามารถเดินอ้อมภูเขาไปได้ค่ะ แล้วแต่ใครสะดวก สะดวกแบบไหนให้เลือกเองเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่แวะเข้ามารับชมค่ะ นี่คืออุโมงค์ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ อุโมงค์นี้มีความยาวสามกิโลเมตร เจาะอีกฟากหนึ่งไปโผล่อีกฟากหนึ่งของภูเขาค่ะ เป็นอุโมงค์ที่เจาะทะลุภูเขาค่ะ ซึ่งทำได้สวยมาก ไม่น่ากลัวนะคะ เพราะว่ามีแสงไฟตลอดทางเลยค่ะ ถ้ามีเหตุฉุกเฉินจะมีคนมาช่วยนะคะ ไม่เป็นไร ขอบคุณทุกคนนะคะที่แวะเข้ามารับชมค่ะ เราจะไปด้วยกันเรื่อยๆนะคะ น้ำ บางช่วงก็น้ำ น้ำหยดลงมาจากข้างบนนะคะ